ไส้มีอบไปก่อนเนาะ
อ่า
ต้มขม
จ้าจ้าสะดุ้ง
ชา ชาสลุง
ดูลีลาลีลา
คะน้าคะน้า
เจ้าเจ้าไม่ได้กินเลยเพื่อน้ำตก คอหมู เปิงเนาะมาเจ้านี่นะกินจิ้มหมูปิ้ง
สวัสดียามเช้าที่จังหวัดพะเยานะครับก็เป็นบรรยากาศมืดฟ้ามัวฝนฝนตกช่วงแบบต้อนรับฤดูหนาวนะครับ ก็จะพากันมากินของอร่อยกับคุณเอียงนะสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้ายามเจ้าเจ้าไปที่วันนี้เรามากินร้านลาบต่างจังหวัดของเจ้าไปทิพย์เนาะ
ครับ ได้เลย
มาชิมรสชาติของลาบพะเยาของเจ้าร้านลาบลุงใจเจ้าไปที่เป็นอยู่จังหวัดพะเยาครับออกจากนอกเมืองมาประมาณสิบแปด นาที
สิบเจ็ด สิบแปดนาทีนะครับ
แม่นละเจ้าบักไก่เส้นที่จะไปทะลุเชียงรายเลยเจ้าไปที่
อ๋อทะลุเชียงรายนะ
ร้านจะอยู่ตั้งหน้าป้ายแดงๆเลยเจ้าเขาก็มาตามมุด จี พี เอส ถึงนะเจ้านี่กับบรรยากาศดีๆดูวิวข้างหลังยัง
ครับลองดู โอ้โห
อืม
ก็บรรยากาศต้อนรับหน้าหนาวเนาะ
ลุงใจเปิดเปิดเจ้าไปที่เจ็ดโมงก็เปิดแล้วเจ้า
ใครอยากกินลาบช่วงเช้าก็มาที่ร้านลาบลุงใจนะครับนี่เปิดแล้ว
เช้าเช้า ลาบลู่แกงอ่อมนะจ๊ะ
โอ้ร้านบ้านๆเลยนะครับ ป้ายสีแดงขาวลุงใจลาบลูกแกงอ่อมนะครับอ่ะ ครับ
เจ้า
โอ้เปิดเช้าเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใจว่าใจ โอ้เมืองเนาะคนเมืองใจ
เปิดตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ลุงใจลุงใจฮะ
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เจ็ดโมงเจ้า
โอ
เจ็ดโมงเจ้าเนี่ย้นะโอ้เปิดเจ้าขนาด
เจ้า
โอ้
โอ้
เจ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่มโอ
เหมือน้ลูกเจ้าขนาดเลยเนาะ
ไม่ธรรมดา ครับ
ถ้าบางตีกับสิบโมงพุ่นนะคนถึงจะเปิดนะเจ้านี่ นี่แหละหมู ดิบซุปซาเจ้าไปที่จุ
อันนี้เบอร์โทรตามนี้โทรสอบถามได้แล้วก็ราคาตามป้ายนี้เลยนะครับราคาหกสิบบาทนะ
แม น โอ้โห หลากหลายเมนูนะคะ
ครับ
เช้าเช้าแบบนี้ลุงใจ ลุงใจลุงใจว่าอยู่ห้องลุงใจ
ลุงใจลุงใจ
ลุงใจเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้านี่มากินดิบเนอะเจ้านี่กินซุป
ลุงลุงใจเปิดมากี่ปีแล้วครับนี่
สามสิบสี่ปีแล้ว
อ่า อ่า
สามสิบสี่ปีโอ้โหความอร่อย
สุดยอด โอ้เกือบสี่สิบปีแล้วนะกะ เนอก
เกือบสี่สิบแล้วนะ
นอกป่ะ
ครับ
หลาเซ็ตไปแล้วกะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออตามหันไปกันเนาะ
โอ้เสียดายเนาะ
เออทันได้ละทันได้
เอาโคนก็ได้ มีอย่างของหลังร้านนะไปซองได้ก็
คลังความอร่อยเนี่ยขออนุญาตแวบชแวบดูนิดนึงนะครับ มีไส้มีอบไปก่อนเนาะ
อบไปแล้ว อ่าอบไปก่อน
อบเสร็จแล้วเอาไปย่างต่อ
มันจะแห้งมันจะแห้ง
ครับ
ตามกินก็หาแม่
เอาย่างเอา
ย่างละมาอุ่นไว้นี่
อ๋อ
ตามกินอยู่เนาะ อ๋
ย่างแล้วมาอุ่นไว้นะครับ
กิน
อ
นี่
อยู่กินได้อยู่
สูตรความอร่อย
เจ้าเป็นลูกเจ้านี่อย่างข้าคุณแม่คนงามนี่
อันนี้แกงอ่อมเจ้า
แกงอ่อม
อุ้ย ซอซอ
ครับ
ร้านดังร้านดังนะแม่
แกงอ่อม
โอ้ยมากินที่ซุปเชียงใหม่มาน่ะ
อันนี้ต้มแซ่บต้มขม
พอแน่นะแม่
ต้มแซ่บต้มขม
จ้า หมอขนาดจิ้มมาหมอเลย
ครับ
อย่างยิ้มหวานเนอะพรีเซนเตอร์ลาดนะ
<laughs> อันนี้อย่างครับนี่
เออนี่แกงผักกาดเจ้ามัน
ว้า
อ๋อแกงผักกาดดูหน่อยดูหน่อยอ๋อ้
โอ หมอแท้
อันนี้แยกกินคนเดียวอ่ะลูกค้านี่คือลูกค้านะ
ฮะ
ได้เกี่ยวคนเดียว
ขายขายก็
มาขาย
ได้กินให้ไปกินได้
อ๋อ
ไปเดี๋ยวไปจานลาหมู
<laughs> ครับผมนะครับ นี่ร้านเปิดหมวดรอเปิดเช้าเช้าใครอยากกินลาบมากันได้เจ็ดโมงเปิดแล้ว
ผ่านแล้วผ่านแล้วก็มีนะ
ครับ
หมูน้ำตก ก็หลายอย่างเลย เยือนถิ่นพะเยาต้องมาจิ้มหลาพะเยาของเนาะ
อืมกินลาพะเยา
สูตรอีปอในตำนานแห่งละอ่าซอสเครื่องปรุงเปิ่น หอมซอสซอสเจ้า นี่หลากหลายเมนูแกมๆเนาะ
อืม
ร้านริมทางบ้านๆเลยหน้าบ้านเลยเนาะปอเนาะ
อืม หน้าบ้านนี่นะ
ว้าวอันนี้อันนี้อย่างคาซ่า
ชาครัว
ว้าวที่นี่ห้องซาครัวเนาะ
ชาชุก
ซาสะดุ้ง
ชา ชาสลุง
ตอนนี้ห้องซาส้มส้มน้ำมันบ่ม
อ้าว
อีขายถ้วยจะได้ครับนี่
หกสิบ
หกสิบเบาๆโทษได้นะขนาด มักดิบก็กินดิบนะเจ้าแต่มือเจ้านี่กรอบมาสู้ตะไดนะ โอเค
ระวังไฟ
ครับไปลูกกะ ว้าว
ถ้ามันถ้ามันแห้ง
อ่าดูลีลาลีลา โอ้โห ซาไฟลุก นี่ ห้าวิ <laughs> หอมขนาดอืม โอ้นี่ลาบหมูค่ะมาได้เครื่องในเนาะปะเนาะ
ตรงไหน
อืม ก็ใจแบบคนที่นี่เลยเนาะ
คนนี้กะ
พะเยาเลยเนาะ
คนบ้าน คนพะเยา
ตรงนี้อำเภอแม่ปีมกันเจ้า
แม่ปื้มแม่ปื้ม
ตำบลอำเภอ
แม่เอาอย่างก็ตำบลแม่ปื้ม
ตำบลแม่ปีม
แม่ปื้ม
อ๋อแม่ปืม อืมเครื่องในก่อ
เชียงเชียงใหม่จังหวัดแม่ปื้ม
อ๋อ
แม่ปื้ม
เป็นเป็ดสระอือเนาะ
อืม
สอดสอใส่ฮอนฮอนใส่ฮอนฮอน จานเดียวนี่ได้นักเลยกระบอกนี่เฉพาะเครื่องในนะอ๋อ มาเจ้าอีกก็ได้เปรียบเนาะเปิดบินก่อนเปิดบินก่อนนี่
มาเจ้ามันมาเจ้าได้เปลี่ยน <laughs> มาเจ้าได้เปลี่ยน
เปิดบินเนาะปอเนาะ
ฮะ เออ
อ่า
อืมเครื่องในนะครับนี่คุณพ่อ
ข้างในสดๆเอาคะน้าคะน้ามัน
สดๆเลยเนาะเอามาซอยนะครับ <laughs> ว้าว
กลางภาษาแล้วหยุดวันพระวันนี้จะเปิดตลอด
ครับ อืม
ออกภาษาแล้วออกเปิดตลอด
ครับ
ก็จะมีการมีงาน
อ่า
ถ้าหยุดงานกับบ้านกับจ้องเออช่วยเปิดห้อง
โอ้โหเนี่ย คลางความอร่อยนะพ่อเนาะ
คะน้าคะน้า
อันนี้ผลมาข้างในก็เด็ดเลยเนาะ
อืม แต่ก่อนจัดมากอะเดี๋ยวไปมากแล้ว
ครับ
เคี้ยวบดี
เกี่ยวมาได้
อ๋อเคี่ยวมาได้ถ้าเคี่ยวดีนี่กินอยู่เนาะ
แน่น
ครับ เจ็ดสิบปลายนะยังแข็งแรงอยู่นะครับเนี่ยครับ
ได้แล้ว
เดี๋ยวอะ
บอกเยอะๆมาก คลังความอร่อยนะคะนี่
อ่า
หลับทั่วเป็นเยอะเลยเนาะ
ปล่อยยังไง
ว้าวหัวเอี้ยงเขานี่นะไปก้นเลือดก้นเปิดไปใส่เลือดเนาะที่นี่นะ
แล้วแต่นะ
เอา ละแต่
เนี่ยแต่
ใครชอบใส่เลือดก็เอาใส่เลือดได้นะ
แต่สูตรสูตรเอาสูตรที่นี่เลยเขาต้องกิน
อันนี้มันขาว
เขาต้องกินสูตรที่นี่แม่
ถ้าใส่เลือดมันข้นมันดำนะ
อ๋อ คนละแบบเจ้าลาบหมู มาเดี๋ยวนี้ไปคุกคุกเลือดเนื้อเนื้อเหนียวโอ้โห ก้นก้นก้นเหมือนลาบควายเลย
โอ้ก็เข้ามันเลี้ยงเส
จ้า เชียงใหม่ก็ตกเจ้าพะเยาก็ซ้ำตกนักนี่บรรยากาศในร้าน พ่อทำเองเลย
ก็เลยมักมักมักเจ้านี้ก็คือมักแต่ว่าละ
เจ้า มาเจ้าได้เปรียบ
ทำเองทั้งหมด
เจ้าได้เปรียบ
จ้างให้ยืมจะได้
โอ้แม่เนาะทำกันเองสบายเนาะม่วนตัว ค่าประจำหลายเนาะเส้นนี้เป็นเป็นเส้นพะเยาเจียงไฮ้เนาะเส้นนี้เนาะ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวจะหาย
อืมเรียบร้อยเจ้าลาบหมูคั่ว อืม
อย่ามูชิปล้อเขาจะมา
อ๋อคนมาเมื่อเจ้าก็หลายเนาะปะน้อยปอได้เปิดเจ้า
เงาเงาเออเงาบ่กินรักษาต้องเอาไว้พี่
เส้นยาวเส้นเปิดครับซิปล้อเปิดแวะเจ้าเจ้าก็ได้กินเลย
อ่า เนี่ย
ออมหมูทำสดๆเลยนี่ค่ะ ส่วนมากที่ออมไว้จะเป็นเนื้อเนาะแม่เนาะ
ที่ไหนเจ้า
ถ้าจะกินหมูนี่แม่จะทำให้ถ้วยต่อถ้วยเลย โอ้ ใส่เลือดนิดนึง
ออมเนี่ยเขาต้องเอาไปเปื่อย
อ่าแม่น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 
มันคนเดียวกินจะได้เนาะ
แม่นแล้วเจ้า ลูกค้ารถสิบล้อ
เอานี่เออ
โอ้โห
ไป
ของจริงของจริง รถสิบล้อมาแล้วคันมาเริ่มมากินลาบ เรียบร้อยแก๊ก ของอร่อยอยู่ที่จะใคร
มันจะได้ ต้มเนี่ย ต้มเนี่ย
นี่คน
นี่ของแท้จัดลาบเนื้อแต่เช้าเลยเนาะ
ไม่มึงไปเจ้า
ว้าว
อันนี้นะโอ้
ตักใส่ถุง
เออซอยแสงเออ
เออ
กาดแกง
ใส่แกงผัก
เออน้ำตก
ผักกาด
กาดหั่น หอมสดๆ หมูน้ำตกเนื้อน้ำตก
หมูแล้วหมูย่าง
หมูเนาะปะเนาะ
ย่างน้ำตกอันนี้เนื้อ
เนื้อเนาะโอ้ขนาดจิ้มก่อน
หน้าตาที่อะไรกัน
เนื้อน้ำตก โอ้โหอันนี้อย่างเจ้าแม่นี่
หมูปิ้งหมูปิ้ง
หมูปิ้ง
คอหมู
เปิงเนาะมาเจ้านี่นะเขียงจิ้มหมูปิ้งกับข้าวนึ่งฮ้อน
คอหมูปิ้งคอหมูปิ้ง คอหมูไส้หมู
ๆอ๋อแม่ก็ปิ้งไว้แล้วเอามาอุ่นมาย่างหอมๆหล่อม
เจ้าเนี่ย อันนี้น้ำตกเนื้อ
อ๋อคุณแม่ทำเองเลยสัก สูตรพิเศษอร่อยแน่นอน
ตกเนื้อ
อือหือพริกป่นพริกป่น ปิ้งจิ้นก็ดีปิ้ง <laughs> ลูกค้ารอได้
อ่ะ
มาละเจ้า
ลาบหมูคั่วนะครับ ซ่าสะดุ้งแกงอ่อม แล้วก็
คอหมูย่างเจ้าแล้วแม่ตักแกงผักกาดมาฮื้อนี่ไปทิพนี่
อ่า
อ่าฮ้อนๆเลยควันอุ่ยๆยามเช้า แปดโมงปลายมากินไปกันเจ้าไปทิพเล้งเล้งลาบคั่วก็ละนี่ลาบคั่วเป็นแบบใส่เลือดเนอะสูตรพิเศษนะ ต้องมาชิมสูตรดั้งเดิมที่นี่นะ อืม
ได้เลยใช่ไหม
อืม แซ่บ หอมพริกลาบ คล้ายๆลาบอีสานแต่ไม่ใส่มะนาว แล้วก็หอมมะแขวน อืม ไส้ไปที่ไส้
อื้อหือ
กลมกล่อม เผ็ด จัดจ้าน อ่อมอ่อมอ่อม อ่อมหมูเนี่ย ทำเองนะ ทำสดๆทั่วแต่ถ้วยเจ้าที่
ไม่ทำทิ้งไว้เนาะ
อืม
เพื่อความอร่อยของรสชาติแกงอ่อม
ทำซึ่งว่าเฉพาะเนื้อ หมูนี่เหรอทำสดเลย
อ๋อหมูทำ ทำถ้วยต่อถ้วยชามต่อชาม
ส่วนมากลูกค้าจะมากินเนื้อ หอม
ขออนุญาตนะคะ
อืม
อ๋อ
ผัก
ผักกับครับ
ผักกับซ่าก็แบบ
ถ้าใครมาแข่งกัน
อืม อืมหอมกลมๆนี่ว่าเนื้อน่าจะถูกปากของหลายๆคนแต่หมูก็จะ ธรรมดาแต่น้ำซุปล้ำเนอะไปทิพย์เนอะ อืม น้ำซุปอร่อยมากตอนนี้ฝนตกนะคะข้างหลัง
ถ้าไปอยู่แหนมเดี๋ยวนี้
คอหมูย่าง
อายุอ่ะ
จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วเข้าไป
นอนยังมั้ง
นุ่ม กับผัก
เออแก่
การันตีสามสิบกว่าปีเนาะ
อืม
อ่ะกลับไปชิมแกงผักกาดคุณแม่
นุ่ม อืม หอมใส่บักแป้นด้วย จ้า
ซ่าสะดุ้งซ่าสะดุ้ง อืม ลองดูครับ โอ้คุณพ่อแข็งแรงนะเจ็ดสิบกว่านะเจ็ดสิบแล้วเนี่ย อืม นุ่มไม่เหนียวอ่ะ ผมนิด
สีสันน่ากินมาก ค่ะเปิด
ๆเด็ดครับเด็ด ภาพมันคืออะไรล่ะ
คนละสูตรคนละสูตรกับบ้านเราอ่ะ จะจ้างเหรอ
ซาต่อ จบ
เก่งกันนี่เปิงขนาดไหนนะไอ้เนี่ยครับ โอเค
เข้ากันดีเนาะ เข้มข้นครับ ลองแกงอ่อมหน่อย
ลุงใจใจดีใจดีสมชื่อลุงใจ ไปเนาะ
กินซ่ากินลาบเสร็จแล้วก็ซดน้ำร้อนๆเนาะ
กินปิ้งย่าง คอหมูนุ่ม
จิ้มน้ำจิ้มแจ่วเข้าไปแล้วก็กิน นุ่มเนาะ มาลองก็ได้นะครับ
เอา
ลาบลุงใจนะครับ
เย้า
อ่ะอิ่มอร่อยที่ร้านลุงใจมีขายพริกลาบด้วยนะครับนี่พริกลาบลุงใจเนาะ
แม่ละเจ้าพริกลาบที่นี่เลยหอมก็ลุงใจทำเองกะ
ทำเองเจ้า
ดู
ว้าว
อุดหนุนไปทำลาบปลาลาบหมูลาบควายได้
ครับ
ซาหอม หอมมาแควนตังผู้ดังเลย พริกขั่ว
ค่า ค่าเสียหายเท่าไหร่ครับ
สองร้อยเจ็ดสิบบาท
สองร้อยเจ็ดสิบบาทแล้วก็กระปุกนี้เท่าไหร่ครับ
ราคาย่อมเยาซาวบาท
สามบาทเท่านั้นนะครับ
มาละอันนี้หกล้อมาละ <laughs> ลูกค้าเปิ่นขวัญใจสิบล้อ
ครับลุงใจ ขายดีขายดีนะครับ
ขายดีขายดีเจ้า
ครับ ครับสวัสดีรอยต่อระหว่างจังหวัดลำปาง สู่จังหวัดพะเยานะครับ พอดีว่ามีของข้างทางน่าสนใจอ่ะตรงนี้ยังก็ไปดูของละ นะถ้าทายเองเจ้าครับ
ระหว่างทางก็จะเป็นจังหวัดลำปางเป็นจังหวัดขาบเกียวเนาะ
คาบเกี่ยว
เจ้า
คาบเกี่ยวระหว่างลำปางและพะเยานะ
ฟ้า
หน้าหนาวมันจะมีของปลาขายไปเทพณช่วงนี้รถแรกเนาะ
อ๋อ
เจ้า รถนั่งนาน
ถ้ามันมีของปลาของเพื่อนบ้านขายมาดูมาดู
ครับ
เอวได้มี
นี่รถด่วน
อ๋อรถด่วนรถด่วน
เสียดายเขาไม่ได้แยกกินเขากำลังจะเดินทางไว้เอลนะ
ผักหวาน เจ้า
ผักหวานปลาเนาะ
ผักหวานเฮ็ดล้ม
นะเหมาะขนาด โอ
โอ้เห็ดลม้ นี่
เฮ็ดล้มก็มี
ของปลาริมทาง
เออมีหลายอย่าง
แวะมาโซนนี้มาอุดหนุนกันได้นะครับ
เจ้ามีเฮ็ดขอนขาว
ไม่ได้ปีกตังนี้เนอะ แวะมา โอ้
ผักหวาน
เหมาะขนาดนี่รถด่วนของนี้ขายบะแป้งตัวนะพี่นะ
ครับ
ขามป้อมก็มี
ลวกเรียบร้อยเจ้า ฝาส้มพะเยาเนี่ย
ขายทุกวันเลยเนาะ
เจ้าถึงวันแล้วเจ้า
ขายทุกวัน
หน้าหนาวนี่เริ่มนักท่องเที่ยวเยอะแล้วเนาะ
เจ้า ขามป้อมดอย
รถขึ้นหลองนิ้วเนี่ยไปทิพนะมีไข่เมารถนะ มีเกลือให้เรียบร้อย
มะขามป้อมเนาะ
ของเปรี้ยว
แก้ง่วงนอน
ส้มโอ
มากับรถ
ส้มโอบะเป้า
นอก็ยังมีนะ
เป็นห้องนออย่างเจ้า
ห น่อห้อยเจ้า
นอห้อยเอาไป
หนอห้อย
เจ้า
แย่ใดก็ได้เนาะ
เอาไปเจ้าไปต้มก็ได้ไปยำก็ได้ต้มซุปก็ได้ ย่าได้หลายอย่าง
อืม
นอห้อย
ไปรูปได้เยอะได้หมด
ครับ
มาแวะอุดหนุนกันได้เนอะเดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะเจ้า
ครับ
เฮ็ดครับปะเฮ็ดบ้านเฮาเนาะ
เฮ็ดล้มเจ้า เจ้าล้มแห้ง
โอ้เสียดายเขาไม่ได้ลองปิกเกลือกำลังจะไปแอลจังพุด
อืม
เจ้า
ไปเอาพะเยาครับ
กับปิกกับปิก ถ้าได้ไก่มาจะแวะ
วันนี้ร้านกาแฟกับปิดนะตอนเอว
อู้ หูหูหนู
เฮ็ดหนู
เห็ดหูหนู
หนู ผักกูดกับมีเจ้า หลายอย่าง
ครับ
ดู
เจ้า มีหลายอย่าง
เบาะขนาดเนาะไหมเนาะ
มาโอ้ของจากปลาเลยเนาะซอกคนเดียวเลยเนาะ
เจ้า
โอ้ซอกเก่งกันแหละ
ไปพัดเนาะ นั่น
ครับ
หันเป็นเอาไม้ข้าวหลามใส่ลูกเครื่องมากี้
นอนะ
มันแก้ว
แก้ว
มันแฟนก็มีเนอะ
เจ้ามีหลายอย่าง
งานนี่รถด่วนใกล้หมดฤดูละ
เจ้าใกล้ละ
เข้าใจกินเนาะเอ้ยนี่รู้
ก็คั่วแล้วเจ้าเสา
เอานี่กล้องตะไดนะ
โอ้
บาทเจ้า
นี่แกกินได้เลยฮะ แม่แม่อย่างนี้วุ้นไม่ไผ่
มะกอปลา
เจ้าคุณ
โอ้วุ้นไม้ไผ่กันนี่
ไปทิพ
ครับ
ไหนวะ
โอ้เจอของดีนี่วุ้นไม้ไผ่
โอ้
โอ้มันได้เยอะขนาดนี้เลยกันเนี่ย
เจ้า
ครับ
อ่
ว้าว
สาวบาทนั่นนะนะ
าเสียดายบอพี่ทิพบอ
ครับอืมสามบาทเท่านั้น
เราจะไปงานแต่งถ้าเขาไปแคมนี่เดี๋ยวซื้อปกไปตัวนี้นะ
เนาะ
ได้ของกินหลายขนาดนี้บกบกบก
อ่ะกินมะกออุดหนุนมะกอเนาะ
กินเพลินๆซาวบาทบะแปะบะแปะก็มี
ครับ
นี่ห้องอย่าง
เจ้ามาแปะนึ่งแล้วเจ้ามาแปะ
แปะเหมือนกันน่ะ
แฟนเหมือนกัน
เจ้ามาแปะ
มันอยู่ปวงกุมยิ่งได้ ขายดีขายดีนะเจ้า
ครับ
โอ้น่าเสียดายนะไปที่นะ
นะอันนี้คือไฮไลท์เลยนะเนี่ย
แมน
วุ้นไม้ไผ่นะครับซอกคนเดียวเนาะ
ถ้าแวะมากับมีอยู่ครับมีเรื่อยๆ
โอ้เก่งขนาดเลยอ่ะ
ได้กะ
ครับมีเรื่อยๆครับ
มีเรื่อย
อ๋อมีเรื่อยๆเลย
ครับ
อืมเดี๋ยวถ้าแปะปีกมาตรงนี้นะ
เก่งครับเก่ง นี่ของดีจากไม้ไผ่เลยครับ
โอ้ มาตะเนอไอ้เนอ
โอ้
ครับผมเอาเลย
นะ
เนี่ย
ปีกเดี๋ยวยกกล้วย
ปลา
กล้วยป่า
อันละสามบาท
สาวบาท
ครับ
โอ้โห
หันไอ้ายเป็นเอาแม่ข้าวหลาม
ข้าวหลามมันละสามบาท
ดอกไม้ข้าวหลามนี่เมื่อกี้เห็นพี่เขาใส่มอไซค์มาเมื่อกี้นี่ครับ <laughs> ครับ
บ้านปากปอกซึ่งเห็น
อ่ะ
ขับรถมานะไปอยู่ขวามือเนาะถ้าเขาลูกวังเหนือมานะเจ้า สื่อไปนี่
เนี่ยลงลงไปนี่กิโลเดียวครับ
ของปลาพื้นบ้านราคาย่อมเยา
ครับ คาบเกี่ยวระหว่างจังหวัดพะเยาและ
อุดหนุนได้ ลำปางว่ะกำลังหูเนาะ
ลำปาง ใช่
โคตรลำปางได้หันค่ะมาละ
<laughs> เอาก็ได้นะครับขายดีขายดีเนอะครับ
ขายดีขายดีนะเจ้า ค่ะ
ครับข้างหน้านี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับโอ้ หาที่จอดก่อนนะครับ
รถมันแน่นค่ะช่วงนี้นะระมัดระวังเนอะ
ใช่
เปิดก็จะมีของขายของฝากเข้าห้องนงห้องน้ำเจ้าแล้วไปดูวิวตังบนเนาะพี่ทิพย์เนาะ
ได้เลย เติมคาเฟอีนให้กับร่างกายนะ นี่ กาแฟชมวิว แล้วก็ของขายเติมพลัง
ไข่ปิ้งไข่ปิ้งลูกชิ้น
ไข่ปิ้งปลาเจ้
ไข่
ไส้กรอก
าไข่ปิ้งเจ้าห้าลูก
ปิ้งเนาะ ครับ
เป็นนึ่งก็สิบบาท
ของฝาก
ของขายมากมายแล้วก็โอ้โหนี่นี่
ของบำรุงกำลัง
ยาดองยาต้มยาดอง
<laughs> ครับ ของชอบเลยเนาะแบบนี้
ยาดองน้องลือ
<laughs> ครับ ของแห้ง ขนมขบเคี้ยวนะครับ โอ้โหโซนยาดอง
ดอกลิงลาว
อ่ะดอกลิงลาวมาแล้วนะ
ดอกลิงลาวลิงลาว
เราเคยไปเก็บในป่ามาเนาะ
ของหวาน ของหวานของหวานเนาะ ปลาส้ม
ปลาส้มของขึ้นชื่อของจังหวัดพะเยา
กอ ของแห้งลูกจิ้น
เจ้าลูกชิ้นไส้กรอกหมูยอนึ่งไข่ทรงเครื่องไข่ธรรมดาค่ะ
ครับ
มีหมดมีหมด
โอ้
นี่ไข่ปิ้งเนาะ
ไข่ทรงเครื่องแหนมเนาะ อือหือ
โอ้ยอย่ามามืดมามืด
บะมืดบะมืด
มาเมื่อพอละเจ้าสี่สิบบาทเจ้ากินหัวได้เลยค่ะ
<laughs> กระบอก
ตัวขนาดนอแมวนะเจ้า
อ่ะ โอ้โห
เจ้ากินได้
อ้วนอ้วนเลย
โอ้โห
อือ
กินได้แล้วไป
ฮะกินล้ำกะ
เอาขึ้นรถดีไหมเนี่ย
กินได้แล้วไป
แมวกินล้ำล้ำไปว่ะไป
โอ้โห นะ
เออกินลำแล้วไป
เราก็เห็นแมวเป็นไม่ได้นะครับ
ไปเดี๋ยวพาไปดูวิวกวานพะเยา มุมสูงนะพี่ทิพย์นะ
นะครับ
เนอะพี่ทิพย์เนอะ
จุดชมวิวมุมกว้างกว๊านพะเยานะ โอ้โห นะครับ
ในเมือง